ขออนุญาตนะครับเด้อขออนุญาตแทรกจักหน่อยแทรกกันนะฮะจักหน่อยครับ อาจารย์ละครถ่ายหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับผมถ่ายผมเป็นคนถ่าย
โอเค
ไปก่อนไป
บอกกันมันดี
ครับเชิญเลยนะครับ ในนามเจ้าภาพ ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ พระเดชพระคุณ ท่านทุกอารามนะครับใน ภาคอีสานนะครับที่ได้มาร่วม ส่งวิญญาณของคุณพ่อมายกิจสิงห์หลวงตลอดจนพี่น้องนะครับชาว ภาคอีสานนะครับกรุงเทพมหานครด้วยชาวบ้านหนองใสบ้านหนองเด็กบ้านหนองบัวหนองนาลำบ้านเดือบ้านเรา ทุ่งตะวัน ทุ่งสว่างตะวันตกตะวันออกนะครับ เลยไปหนองขอนกว้างนะครับเลยไปสี่แยกบ้านจันทร์นะครับบ้าน หนองใหญ่บ้านหนองตูมนะครับเหล่านี้นะครับที่ท่านได้มาร่วม งานฌาปนกิจศพของคุณพ่อ หลอดของเรานะครับในนามคุณแม่อุไรพรทีมงานเสียงอิสานนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับด้วยความยินดียิ่งนะครับที่ท่านได้มาให้กำลังใจตั้งแต่วันแรกนะครับจนถึงวันนี้ก็คือวันสุดท้ายนะครับในการส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อเราไปสู่สัมปรายภพนะครับไปสู่ภพภูมิที่ดีต่อไปนะครับขอให้อานิสงส์นะครับผลบุญที่ท่านได้มาร่วมกันวันนี้นะครับจงประทาน ให้ท่านนะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะครับและขอบคุณนะครับท่านที่ ได้มาฟังสวดอภิธรรมตั้งแต่คืนแรกก่อนที่หวยจะออกนะครับพอดีอายุท่านเจ็ดสิบเจ็ดพอดีท่านก็ร่ำรวยไปตามๆกัน
ขอบคุณครับ ในช่วงนี้นะครับศิลปินที่เดินทางมาจาก จังหวัดต่างๆ ทั่วภาคอีสานเพื่อเป็นการน้อมส่งนะครับคุณพ่อหลอดครั้งสุดท้ายก็ขอเรียนเชิญนะครับมาล่ำนะครับตามบทกลที่อยากจะนะครับรวมอะไรคุณพ่อหลอดครั้งสุดท้ายนะครับลำดับแรกขอเชิญคุณแม่สนธยากาลสินธุ์ครับ
อ่าถ้า
โอ้ยละน้อ อนิจจังสังขารของคนนี้บ่ยีลังตั้งเตียง มันมีคอยมีเยียง เกิดแก่เจ็บป่วยตายหอดข้าวไผ่บาทน ทุกคนนาน ล้วนแต่ตาย ไผ่มัน โอ้ ยน้อ โอ้ ยละนะ ละพี่น้องเอ๋ย เกิดกับตายในเวียนว่ายมีทองกายไฟอยู่จี บ่มีไผสีก้มตัวบนมหรือสาวบ่ว่าเด็กหรือผู้เฒ่าคนเท่านั้นล้วนแต่ตายพี่น้องเอ๋ย ละบ่มีไผสิหลีกได้ไก่ห่างดอกคุณตา องค์สัมมาก็ยังตายบ่อาจหนีไปพ้น เกิดเป็นคนมาแล้วมีแนวเดียวที่คงอยู่ทำความดี นี่เข้าไว้เอ้ยคนสิยอมอย่ายงหา ละคือจังคุณพ่อหลอดนี่นา เพิ่นได้ละสังขารจากหมู่เฮากันไปแล้ว ขั้นพวกญาติพี่น้องมารอท่าทรงสการญาติสนิทมิตรเพื่อนบ้านอะไรทางผู้ตายไปพอหลอดเออ น้ำตาไหลน้องดินสองข้างเทือสุดท้าย ยาจากใจสลายเพอ่างในบุคคลบ่ออกพ่อหลอดเอ้ย เว้าบ่ออกบอกบ่ได้ยืนให้ละใส่กัน สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อหลอดตอนนี้อยู่ทางใดให้กมาไว้ไว้ทรงสการตอนนี้ก่อนสิหนีไปเล่ายังทางสวรรค์ฝ่ายอนยอนพวกหมู่ญาติพี่น้องมารอท่าทรงสการ ดวงวิญญาณของพ่อหลอดเอ้ย พวกหมู่ญาติพี่น้องมาคอยท่าละสองทางดวงวิญญาณของพ่อหลอดเอ๋ยหรือจะไปอยู่ข้างทางให้แก่หมูกาบ่พอเอ๋ย หรือจะไปอยู่ข้างน้ำนาแก่หมูไก่ดวงวิญญาณเอ๋ยเจ้าอยู่ไทยทางใดขอให้กลับดาวโคงพวกหมู่ญาติพี่น้องรอท่าทรงสการ โอ้ว่าดวงวิญญาณดวงน้อย ลอยลับเลือน ฝากตะวัน ฝากดวงเดือนตามกลับมาถ้าพบเห็น พวกพี่น้องลูกหลานแสนลำเค็ญ ฝากดวงจันทร์วันเพ็ญตะวันเด่นตามกราบ มา ฝากพระแม่ธรณีที่สถิต ให้ท่านติดดวงวิญญาณ ให้หน่อยนะ ดวงวิญญาณของคุณพ่อหลอดให้กลับมา ธรณีแม่จ๋า ฝากด้วยเถิด เชิญอินพรหมอยู่ทั้งฟ้าเทวดาอยู่สันสี โทรณีนาคน้ำนางน้อยเมฆลา องค์พระอินทร์อยู่ฟ้าให้สอดส่องและเหลียวเด้อวอนวอนขอดวงวิญญาณของพ่อหลอดอย่าได้มีแนวต้องให้ได้ไปสถิตของวิมานทองฟ้าย้อนย้อนพวกลูกหลานท่านว่าพวกพี่น้องกำลังให้จอง ส่งสการพ่อหลอดเออ มีหนอ โอ้ยหนอ โอ้ ยละนะ
รถเลขที่งองูคอควาย สามศูนย์หก เชียงใหม่เลื่อนรถใช่ไหมครับอ่างองูคอควายสามศูนย์หกนะครับเลื่อนรถด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับที่ มืออื่นนะครับผมมีทำบุญแจกเข่านะครับให้พ่อหลอดและกับมหรสพนะครับเสียงอีสานเต็มวงนะครับแขกผู้มีเกียรติที่นะครับ ครับผมลูกแพรไหมไทยก็จะมาร่วมนะครับขึ้นเวทีนะครับในงานบุญแจกข้าวเวทีเสียงอีสานนะครับเต็มวงเลยนะครับอ่า ขอเรียนเชิญนะครับ ศิลปินวงกูแคนนะครับ ลำร่วมอะไร ชมฟรีนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับงานบุญแจกข้าวนะครับหาคุณพ่อนะครับทิศหลอด ทุกท่านครับ ถ้ายังไม่ติดธุระหรือยังมีเวลาเราจะร่วมนะครับ เผาจริงนะครับคุณพ่อหลอดนะครับถ้าทุกท่านเบาบางวางดอกไม้จันทร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางคณะนะครับผู้ที่ดำเนินงานในเรื่องของการทำงานครั้งนี้ ก็จะได้นะครับทำพิธีในเรื่องของการเผาจริงนะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลา